นี้เราใส่คานโช้คไขว้เข้าไปใหม่นะครับ มาจะให้ดูนิดนึงนะครับ โอ้โห หล่อจริง ๆ ครับนี่ฮะ ใส่คานโช้คไขว้เข้าไปนะครับ แป้นรองแหนบแบบมีสกีด้วยนะครับ โอ้โห หล่อจริง ๆ ครับนี่ฮะ <laughs> เจ้าของรถบอกว่าชอบครับเท่ดีครับนะฮะ ใส่คานโช้คไขว้เข้าไปนะครับ อยากขับหนึบๆนะครับ ก็ต้องใส่โช้คไขว้นะครับลำนี้เซ็ตแหนบที่อู่ปาริชาตเพลาลอยไปนะครับนะแหนบก็ยังโอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ ช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นมีให้นะครับนี่ฮะ แล้วก็เป็นรถตู้เย็นเนี่ยหรือว่ารถตู้แห้งเนี่ยตัวเขาค่อนข้างหนักนะครับ ถ้าใส่คานโช้คไขว้หรือว่าใส่โช้คไขว้เข้าไปก็ดีนะครับ รถเวลาขับขี่จะได้ไม่โคลงเคลงง่ายนะครับนะฮะ แหนบเราก็สวยงามนะครับ มีช่วงเด้งมีช่วงยืดหยุ่นให้ แต่ถ้าเราเพิ่มโช้คไขว้เข้าไปเนี่ยรถเบาก็อาจจะมี feel แข็งกระด้างมานิดนึง แต่รถหนักจะขับได้ดีมาก เพราะว่า รถตู้ประเภทนี้คือตัวเขาหนักอยู่แล้ว แล้วก็สูงด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าไม่มีโช้คไขว้ก็จะขับโคลงเคลงนิดนึง วันนี้ลูกค้าก็มาจัดคานโช้คไขว้ใส่เข้าไปใหม่ แล้วก็ใส่แป้นรองแหนบแบบมีสกีด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นรถตู้ครับ ตู้เย็น วิ่งงานครับนี่ฮะ ใส่คานโช้คไขว้เข้าไปก็หล่อเลยครับแหม่หล่อจริง ๆ ลูกค้าบอกว่าที่บริษัทนี่โอ้โห เห็นแล้วชอบเลยครับช่วงล่างถามว่าไปทำมาจากไหน ก็ทำมาจากอู่ปาริชาตเพลาลอยนี่แหละครับ รับน้ำหนักได้ครับนะฮะที่ 3 ตันครึ่งครับ เป็นรถทรงสูงนิดนึงนะครับ รับได้ครับ 3 ตัน 3 ตันกว่ารับได้สบาย ถอยเลยครับ ถอยเลย ถอยเลยครับ ถอยเลย นี่ฮะเป็นรถทรงสูงครับ แล้วก็ตัวเขาค่อนข้างหนักนะครับ ดูเลยฮะกระบะท้ายยื่นออกไปยาวมากเลยเห็นไหมฮะ สวยงามครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับ จัดให้ครับ อยากได้คานโช้คไขว้ใส่โช้คไขว้เข้าไปหล่อๆเลยครับ ขับหนึบๆนะครับ ใส่โช้คเยอะก็ดีนะครับสำหรับรถที่เป็นรถทรงสูงนะครับ ขับหนึบๆต้องใส่โช้ค4ต้นครับ ถึงจะเอาอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ